นี่ดูด้านข้างนะ งานเกือบเสร็จแล้วค่ะ ด้านข้างตีสังกะสี ทรงวินเทจ เห็นไหมคะวันนี้หมดไปแล้ว 21,000ไม่รวมสังกะสีนะ สังกะสีมาจากคอกวัวเก่า ใช่อันนี้เป็นบ้านสวนนะทำแล้วยังไม่ได้ยกไปทำไว้ในบ้านก่อน 3.5 นะคะ3ยาว 3.5 กว้าง 3 เมตร3คูณ 3.5 อ่ะพี่ๆดู น่ารักนะเผื่อใครแบบอยากได้แบบงบประหยัดบ้านสวนงบประหยัดนะคะตัวนี้โครงเหล็ก 4.4 เนี่ยเสาเนี้ยหน้า 4 หน้า 4 1.8 นะคะ ความหนา 1.8 หลังคา 2 คูณ 1นะคะตัวโครงหลังคา ส่วนตัวนั้นใช้แปรสำเร็จ2เส้นเส้นละ150กว่าบาทนะคะตัวนี้ผนัง อันนี้แบบราคาถูกเลยนะเอาแบบตัวนี้ลดเหลือแผ่นละ105ยิปซัมนะคะ 0.9 มิลตัวนี้ ส่วนโครงตัวนี้ค่ะ ใช้โครงตัว C ทั้งหมดเลยนะตัวนี้ใช้โครงตัว C นะคะ ด้านข้าง โครงตัว C 3 เมตร ความยาว 3 เมตร เส้นละ58ใช้ตอนนี้เฉพาะสั่งตัวนี้มาเนาะ26 เอ้ย25บวก23 48 เส้น ตัวเนี้ย หน้าต่างไปเอาได้แบบในราคาลดราคามา มันเป็นของเหลือสต็อก ตัวนี้นะคะ500ตัวนี้500 150 เซนสวยนะตัวนี้เอาไปไว้บ้านสวนเผื่อใครที่มองหาเป็นแนวทางนะคะว่ามันหมดเยอะไหม ตัวเนี้ยเฉพาะทั้งค่าของหลังคานั่นนี่นู่นพื้นนะคะ พื้นเป็นซีเมนต์บอร์ด พื้นเป็นซีเมนต์บอร์ดนะคะ10 เซนตัวนี้ใช้4แผ่นเนี่ย ความยาวเลย1 2 3แผ่นสีตรงนู้น4แผ่น กว้างมากนะ ตัวเนี้ย ใครอยากได้เอาไปทำบ้านสวนนะ หรือทำบ้านน้อยอ่ะ ดีเลยตัวนี้ สูง3เมตรนะคะ กว้าง3ยาว 3.5 ตัวนี้ ตอนนี้หมดงบที่ 21,000 ไม่รวมค่าช่างนะ